อย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าในอัปเดตล่าสุดนั้นมีตูนมาใหม่อยู่ด้วยกันถึง 2 ตัวด้วยกัน ตัวแรกก็คือบลัชชาที่ผมได้ทำการเล่นไปในคลิปก่อนหน้า กับอีกหนึ่งตูนใหม่เป็นระดับ Lethal ตัวที่ 2 ของเกมอย่าง Dyle แต่ก็เป็นที่น่าเสียดายด้วยความที่เป็นระดับ Lethal นะฮะทำให้ไม่อาจที่จะเล่นได้เหมือนกับ Dandy ที่เป็น Lethal ตัวแรก
Good job.
ซะที่ไหนล่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Dyle ตัวระดับ Lethal ตัวที่ 2 ของเกม <laughs> ในวันนี้เราจะมาเล่นเจ้าตัวนี้กันนะฮะ โอ้โห Lethal เลยนะทุกคน นี่เป็นไง เหนือยิ่งกว่า main character จากปกติที่ต้องยืนขายของอยู่ตรงนั้น เราได้จับเขามายืนอยู่ตรงนี้แทนซะแล้ว แล้วใครขายของอ่ะ โอ้ใครก็ไม่รู้ฮะ ยืน T-pose อยู่ตรงนั้นอ่ะ มาดูกันก่อนดีกว่าว่าตัวนี้ทำอะไรได้บ้าง เป็นระดับ Lethal เหนือกฎเกณฑ์กว่า Main Character ทำให้เขามีถึง 3 หัวใจด้วยกัน ส่วน Skill Check Movement Speed Stamina Stealth และ Attention Speed อยู่ในระดับ 5 ดาวทั้งหมด โอ้โห ไม่มีอะไรต่ำสักอย่างเลยเหรอ ส่วน Ability มีเพียงอันเดียวคือ Dial World ประเภท Passive The Star of the Show แค่นั้นแหละก็แค่บอกว่าเป็น star ฮะ <laughs> ทำอะไรไม่ได้ <laughs> เยอะ หากทุกคนกำลังมองหาร้านซื้อขายไอเทมจากเกม Roblox ที่ดีๆ และปลอดภัยสักร้านหนึ่ง ผมขอแนะนำ Bew PaKorn ช็อปร้านที่มีไอเทมจากเกมดังๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมใหม่อย่าง Anime Ranger X หรือจะเป็นเกมปลูกผักทำสวนที่กำลังมาแรงอย่างมากในตอนนี้อย่าง Grow a Garden ไม่ใช่แค่นั้นเกมเก่าแต่ยังดังอย่าง Blox Fruits ร้านนี้ก็มีไอเทมให้บริการมากมายเช่นกัน ทั้งหมดที่พูดมาเป็นเพียงแค่เกมเล็กๆน้อยๆจากทางร้านเท่านั้นนะฮะ ยังคงมีเกมอื่นๆอีกมากมายให้ทุกคนได้เลือกดู และที่สำคัญสำหรับใครที่ยังไม่ได้อยากซื้อไอเทมในเกม แต่อยากเติม Robux ที่ราคาถูกกว่าเติมเอง ร้านนี้ก็มีบริการเช่นกันนะฮะ พูดมาขนาดนี้แล้วใครที่มีความสนใจก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ไปได้เลยนะฮะ โอ้โหชั้นที่หนึ่งโอ้ อะไรอห้องแคบ <laughs> วันนี้ขอโชว์ประสิทธิภาพของตัวนี้หน่อยได้ไหมฮึบฮึบฮึบขอปั่นขอปั่นอะโช นี่มือเดียวไปไงสมก็เป็น Lethal อะโช และอีกข้างหนึ่งคือ <laughs> มันหนักหัวนะไอ้เจ้าโซ่เหล็กที่มัดอยู่กับนาฬิกาของเขาอะฮะ อ่ะโบเบตเหรอ ยังอยู่อีกเหรอตัวเนี้ย นี่ สำหรับใครที่ไม่รู้จักโบเบตโบเบตเป็น main character สมัยเทศกาลคริสต์มาสเลยอะนานนานไม่รู้ว่าคริสต์มาสรอบนี้จะมีโบเบตกลับมาไหม หรือจะเป็นตัวใหม่เฮ้ยเฮ้ยนั่นตัวอะไรอ่ะเฮ้ยตัวเล็กจังเลยตัวดำๆนั่นอ่ะ ไม่เห็นรู้จักเลย เป็น Lethal ก็แปลกแล้วนะ เพื่อนๆยังดูแปลกกว่าเราเข้าไปอีก จะเสร็จแล้วเพื่อนๆรออีกแป๊บ พอดีว่ามันหนักโซ่เนี่ย ใช้อีกข้างไม่ได้เลยอ่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆ ไปกันเลยยูฮูส่วน ticket สองอันนี้เป็นอะไรไม่รู้นะฮะ ใส่มามั่วๆ เห็นมันแปลกตาดีวิเต้มีแค่นี้เหรอ ก็มีแค่โบเบตเนี่ยนะเอ้ยเอ้ยแล้วนี่โอ้ร่างแยกเต็มไปหมดเลย อ๋อเจอหน้าลิทเฮลคนเก่าหน่อยเซ แดนดี้เฮ้ยอะไรวะเนี่ยเฮ้ยแดนดี้แม่งเป็นพุ่มดอกไม้ไปแล้ว ดูอลังการฝ่าแดนดี้ที่รู้จัก หน้าตาไม่คุ้นเคย ใช่เพื่อนเราหรือเปล่าเนี่ยไปเสริมสวยร้านไหนมา น่าพาตัวนี้ไปบ้างนะ อย่างน้อยก็พาไปร้านเหล็กก็ได้ <laughs> ให้เขาตัดโซ่นี่ออก <laughs> ถ้ามันจะหนักขนาดเนี้ยนั่นเองถือเป็นผมเลยด้วยความที่เราเต็ม max ทุกค่า ผมมี200 stamina ครับผมเฮ้ยไอตัวอะไรวะเฮ้ยไปคุณเลยเอ้าหน้าตาเหมือนเพื่อนเราอยู่นะ เพื่อนเราคนขาวๆในตี้อ่ะ เอ๊ะเอ้าอันนี้ไม่ใช่ skill เพื่อนเรานี่หว่า อ๋อ คือมันมีวางอยู่แทบทั้ง map นี่ไงหน้าตาเหมือนเพื่อนเราเลยตัวเนี้ย วาย โอ้แลกไปแล้วใครอะ stamina เราแม่งไม่ค่อยลดเลย <laughs> นี่ขนาดเราวิ่งแทบจะทั้งเกมแล้วนะ ชอบจังเลยแบบนี้ อ่ะ แล้วทำไมทีนี้ไม่ขึ้นอ่ะอย่าบอกนะว่าตอนปั่น stamina ไม่รี โอ้โหโห ไม่มีปัญหาฮะ ผมมี200เหลือเฟือ ใช้ได้ยันชั้นหน้า ค่อยๆขึ้นอย่างช้าๆ ตอนออกมามีไอ้สามตัวนี้ปะเนี่ย วะเด้พวกหน้าแปลกทั้งหลาย วะเด้วะเด้วะเด้ไม่กัดเราเลยเหรอ คือสนใจเราบ้างได้เปล่าอ่ะ โอ้โชคโชคมันเด้งมาเด้งฮะ <laughs> การ์ดแม่งหน้าตาเหมือนกันหมดเลย เลือกอันไหนก็ได้ เฮ้ยด่านอะไรอ่ะ โอ้ยอย่าขอนะ อุ้ยแมวแมวแมวอ้าวไม่ยืด เอานั่นก็แมวแมวฮะ อันนี้ก็แมวอ้าวร่างแยก ability ใหม่ ไม่ยืดแต่มีร่างแยก นี่ด่านอะไรอ่ะ หลงแน่ๆ ไม่คุ้นเคย ซื้อของได้ครับ ซื้อได้ปะ ชิลเลตสกายมาผิดเกมแล้วพี่ชาย ไก่กินไก่ไหมครับ โอ้โห นี่ถ้ามันยืดได้แล้วก็โหดน่าดูเลยอะและไอ้นี่ก็มีทุกชั้นเลยเว้ยเฮ้ย จะว่าไปในแดนดี้หลักไอ้เจ้าอันเนี้ยฮะ Enigma Candy นี่ไม่มีแล้วใช่ไหม เหมือนจะเอาออกไปแล้วนะ เราเองก็ไม่ได้สนใจด้วย เอ้า เพื่อนแหลกไปแล้ว เป็นยังไงกันให้แหลกได้เนี่ย ดูเรานี่ยังชิลอยู่เลย ไม่เห็นต้องสนใจอะไร ไม่มีใครงับเราด้วย จืดจางจังวะ เก็บหน่อยดิ เก็บนี่ด้วย เก็บไม่ได้ อันนี้อะไรที่เก็บมาเนี่ย ช็อกโกแลต Band-Aid เป็นช็อกโกแลตแล้วเป็น Band-Aid ดีกเหรอ กินช็อกโกแลตแล้วมีประโยชน์ก็ข่าวนี้แล้วเว้ยเฮ้ย ปกติกินจะเป็นเบาหวาน ทำไมเราถึงปั่นอยู่คนเดียวเลยล่ะ ไม่มีใครอยู่แล้วเหรอ ชั้นนี้เราปั่นสี่เครื่องหน่อๆเลยอะไม่แบ่งใครทั้งสิ้น ก็ไม่ได้ใจดีนะ แต่ทำไมรู้สึกเหมือนไม่มีใครเลยอะ เอ้าเสร็จแล้วไป โอ้โห ดูดิ อะไรวะเนี่ย แล้วกันสองคนหรอกเหรออ๋อ ก็ว่าทำไมไม่มีใครปั่น <laughs> ไปบอดเหลือกันแค่เราสองคนซะแล้วสิอาจืบอาจืบอาจืบชิงชิงวาดเป็นดวงดาวนั่นตัวอะไรดวงดาวของแท้เลยเอ้ยนี่อะไรเนี่ย bandage แบบเป็นกล่องว่ะใช้ได้ไหมเอามาดิ เอาใช้ไม่ได้แล้ววางไว้ทำไมอะแล้วเนี่ย มิกะช็อกโกแลตนี่ก็เอาไม่ได้เหรอ อยากได้โอ้โหเพื่อนระวังเดี๋ยวเรามาช่วยเองอย่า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 เขาไม่สนใจเราเลยอ่ะสนใจเราหน่อยดีอโยสนใจผมหน่อยครับผมมากับเพื่อนผมนะครับคุณครับโอเคผ่านแล้วและตัวดาวนั่นคืออะไรอะ <laughs> ไม่เคยเล่นเกมแดนดี้แล้วรู้สึกชิลขนาดนี้มาก่อนเลย ไม่มีใครสนใจเราเลยแบบจริงจัง ปั่นคนเดียวเหงามากหนักแขนด้วย <laughs> ถือว่าทำไมปล่อยลากไหมล่ะเพื่อจะเท่นะนี่แน่ เพื่อนไปไปกันเถอะ เราเข้าก่อนนะยังไงทวิตเตอร์มันก็ไม่สนใจเราอยู่แล้วเหมือนเราไม่มีตัวตนเลยอะมีเพียงแค่เธอเท่านั้นสินะแดนดี้ที่จะพอคุยกับเราได้ ก็เราน่ะระดับเดียวกันนี่นา อะไรเนี่ยว้าวช็อกโกแลตแล้วก็ jumper cable ไม่อยากได้เลยทักอย่างไม่เอานะจ๊ะพอดีว่าประสิทธิภาพของพี่มันเต็ม max แล้วน้องไม่ต้องใช้ของพวกนี้หรอกก็ขอลอยถ้อยไม่เอาไม่ใช้ ฮาด้าฉันเองแล้วส่วนอันนี้ก็รู้สึกว่ามันเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยเว้ยเฮ้ย5 เครื่องมาปั่นไปคนเดียวฮะอะไรแวบๆผ่านไปว่าเมื่อกี้แค่บอกว่าลอยถ้อยทีเดียวถึงกับตามมาในชั้นนี้เลยงั้นเหรอจะโหดร้ายเกินไปแล้ว <laughs> ลิเท่าปะทะลิเท่าสินะ วันนี้แดนดี้สนใจกันไหม ไม่สนใจ เอาทำไมอ่ะเอามาวันดีห้องห้องหน่อยห้องห้อง <laughs> มาแม่งเป็น staff ไปแล้วฮะ นิ่งมานิ่งแดนดี้ล่ะแดนดี้ก็ไม่นิ่งแต่แดนดี้ไม่สนใจเราเลยสนใจเราหน่อยฮัลโหล โอ้โหทำไมวะเหงาเลยงี้ แต่ลิเท่าด้วยกันยังไม่สนใจกันเองแล้วใครจะมาสนใจเราไปจากชั้นหน้าเบื่อนี่กันดีกว่าเฮ้อทั้งชั้นมีทวิตเตอร์อยู่2 main character ง่างๆที่ยืนนิ่งๆอยู่1กับแดนดี้ที่ไม่สนใจเราเลย โดแน่สนใจกันหน่อย แดนแน่เก็บแต่แม่งเลย เอ้าเก็บไม่ได้ด้วยนี่เรามีตัวตนปะเนี่ย
5 minutes later.
ไม่ไหวอะเล่นคนเดียวข้อจริงอ่ะเลยก็เลยตามแดนดี้มาอยู่เป็นเพื่อนด้วยนี่ <laughs> เล่นใหม่นุกแก <laughs> เก็บของเก็บของกู้หูเฮ้ยนี่เก็บได้ปะเนี่ยเอ้าเก็บได้แล้วบล็อก bandage bandage แบบกล่องเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราเจอตัวเองว่ะทุกคนมาอยู่ได้ไงเนี่ยหวัดดี สนใจแล้วเปล่า อย่าบอกนะว่า โอ้เหมือนเล่นแบบนี้ไม่ต้องรอการ์ดลงได้ซ้ำโผล่มาเองเลย <laughs> มาเด้มาเด้สนใจกันหน่อยเด้มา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 เด้ เงี้ยไม่สนใจกันเลย ไอ้หมาร่างแหลกไปเด้ <laughs> นี่คือ Twisted อีกหนึ่งเหรอสวัสดีเธออ้าวทีโพสนิ่งเลย <laughs> ไม่ทำงาน จะว่าไปนะสาวน้อย เธอนี่เป็นลูกเต้าเหล่าใครแล้วเนี่ย ตัวเทามาเชียว <laughs> เหมือนเท่าที่เราเล่นมา แบบนี้ด่านมันจะมีอยู่แค่2ด่านปะเนี่ย คือด่านนี้กับด่านใหม่ที่เขาคิดขึ้นเอง ไม่มีด่านอื่นเลยอ่ะกระต่ายโดดเด้งเด้งสนใจเราไหม ไม่อีกแล้ว ฮัลโหล Twisted เธอจะไม่สนใจเราเลยเจงเด ให้ดีใครอ่ะสนใจเราไหมอ๋อก็ยังคงไปสนใจหมา นี่หมามันเด่นอะไรขนาดนั้นนะฮะสนใจกันหน่อย ไม่มีใครสนใจผมเลยครับ ผมจะชิมเจ้าแล้วนะ อุ๊ยอะไรอะ chocolate milk กินแล้วช่วยอะไร กินเลย นี่อิ่ม อยู่ข้างนอกอะให้หมาเข้าไปก่อน คืออยากโดนงับมาหมาเข้าไป วับ ผมโดนไหมครับ โอ้โห ไม่โดนเลยทำไมอะถ้าเป็นเธอแล้วก็ต้องทำได้แน่นอนลาโซ and ดัสโซเอาเลยฮึบ ฮะ ฮะโอ้โห มีแค่ผมกันเหรอที่ไม่โดนงับน่ะ เฮ้ย ไม่เชื่อหรอก ออกเข้าใหม่ มันต้องงับเราแล้ว ก็มีคนเดียวนี่นะทำไปปันๆหน่อยเดี๋ยวเขาจะเห็นว่าเราไม่ทำงาน เอ๊ะ แต่ไอ้พวกนั้นไม่ทำงานแน่ๆแหละ นิ่งละหนึ่ง ความหวังเริ่มริบหรี่ แล้วชั้นนี้ทั้งชั้นมีตัวเดียวเหรอ มีตัวเดียวแล้วพี่แกบั๊กไง เอาหน่อยเว้ยเฮ้ยทวิตเตอร์ด้วยอย่าให้เสียชื่อดิ เอ้ยวันนี้เฮ้ยขยับเหรองับป่ะเฮ้ยเฮ้ยงับไหมอ่ะอันนี้ อ่ะไม่แล้วถ้าเป็นเมล่ะ โอ้อย่าบอกนะว่าเอาเฮ้ยไล่ไล่ไล่แล้วก็ เฮ้ยงับเอาเอ้ยหัวใจไม่ลด <laughs> เฮ้ยทำไมรู้สึกว่าตื่นเต้นที่โดนงับจังเลยกดชยาอู้ แล้วทำไมเธอตีไม่เข้าล่ะแม่เบาๆหรือเพราะเป็นตัวธรรมดาเงี้ยหรอเอาเข้า เอ้ยชยาโอ้โหมีความสุขไว้เฮ้ย นี่สิแดนดี้มันต้องงับเราได้แบบนี้ดิเอาปั่นเลยงับมันสิครับงับผมไหม อ้าวก็คือถ้าหน้าไม่จุ่มกันก็แทบไม่งับเลยใช่ไหมอ้าวไม่เข้าครับมิดอะครับพี่ยิงมิดครับพี่ ยิงให้แม่นๆไปนิดหน่อยใช่ไหมอู้เข้าอีกทีไหมเข้าไหม เอาลองดูแม่ว่าเอานี่โอ้โห เข้าสักทีเว้ยเฮ้ย
Late night drives in a car too fast. Trying to find love, but it never lasts. Looking in the mirror, but I don't see me.